มาครับนาน่ามื้อนี้เฮาก็อยู่หมายบ้านเกิดเด้อครับนี่ก็เป็นห้วยบ้านผมเองครับผมบ้านเหมือดขาวครับ ว่าหันก็บ่ทันได้ตั้งกล้องอยู่ครับผมกำลังเช็คหมายครับ ตีไป สองสามไม้ครับสัตว์ตูมแล้วครับผม กล้องก็บ่ได้ตั้งครับโอ้ย มึงครับ เสียดายหลายครับผม บ่ทันได้ตั้งกล้องอยู่ครับ มึงครับนี่แต้มแรกครับ กับหมายบ้านเกิดครับผม เดี๋ยวสิตามหาแต้มที่สองครับมามาลุ้นไปนำกันครับ ว่าเฮาสิได้จักแต้มครับสำหรับเป็นไม้บ้านเกิดครับผมลุยเลยเหยื่อที่ใส่ก็เป็นกบครับ กบคือเก่าครับกบคือเก่า อย่าลืมด้วยจอมยุทธ จอมยุทธ ปั๊บ บอกเลยอยู่สัตว์เอาซะเลยดิ ที่ของคุณมาป้าเนี่ยสัตว์อยู่คนเดียว เฮ้ยกดกล้องผมผมตายตายหันหันมาหันมา
กายทำกันแล้วกัน
หันมา
หันมาแล้วบ่ หันไปเดียว
เอาแล้วบ่
แล้ว
หันมาแล้วบ่
หันแล้วเอา
หันแล้วครับกันแล้วกันแล้ว
ไงอยู่ดิ
อู้
อุ้ย
โอ้ย
ไงอยู่
โอ้ยโอ้ย ตันคือเรือครับผม
โอ้
โอ
ย้
ย สุดยอดครับ
บักวนอยู่นี่วะ
บัวคนละตัว
บ่ กินไงบ่
โอ้ยมึงครับ
หาโล
ตันคือเรือครับผมโอ้ย ผมบ่ทันจะตั้งกล้องอยู่ โอ้ตายตาย
หาโลมีเลย
พลาดหลายครับพลาดหลาย อู้ ไงครับไง
หัวเดียว
มันนึงนะบุ
บึ้มโล ขึ้นขึ้นพร้อมนะตีใส่เล่นมัน